กาบสบายดีเบิร์ตสุขูสุคนทุกใจทุกมุมถิ่นหักทุกท่านนะวันนี้คอยกับผ้าครอบครัวเขาหายคือเก่าเนาะสีมาเสียหน่านี่แหละเสียหน่าให้เนาะตอนนี้พ่อแม่กัลงไปเสียหน่าแล้วเนาะส่วนคอยกัยังอยู่อันที่ยังนี่แหละเนาะสีมาเห็ดอาหารการกินสู่พ่อแม่ได้กินเนาะ แล้วก็พิเศษอยากขอบใจพี่คนนี้นะที่มอบรางวัลมาให้เพราะว่าเพิ่นเบิ่งชิปที่คอยพาน้องแยกออกฮากินตามห้วยเพิ่นมากชิปนั่นก็นเลยมอบรางวัลให้อันนี้จะได้ก็ต้องขอขอบคุณเรือว่าแช่งคิววารีมัะที่มีน้ำชิดน้ำใจมอบรางวัลให้กอเกิดสิพญญาญามเฮ็ดชิปดีๆให้ทุกคนในสมในเบิ่งอีกแล้วเป็นจะได้นั่นเกิดไม่แต่ทุกคนที่ตามเบิง่งว่าเฮาสิมีการเคลื่อนไหวแบบใดต่อ นี่แหละเล็กแวกที่เฮาเสียหน้ญญาทุกมือเพราะว่ามีพี่คนนึงเพิ่นบอกให้คอยถ่ายรีวิวเล็กแวกที่เฮาเสียหน้ญญาเป็นจระได้ก็คือแบบนี้แหละนี่เห็นบ่แบบนี้แลหละเราจะขูดเนาะขูดเอา เอาสองอันมาทายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ่อวานนี้แหละคอตี้เล็กแหวกอันนี้เข่าดีได้ตอนนี้เนาะถ้าว่าเฮาใส่ด้นนี่มันคอยเข่าแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังเข่าดีอยู่โอเคเราจะมาทายอันนั้นคีซูที่เขาเลี้ยงอีกเพราะว่ามีพีคนหนึ่งอีกเพิ่นว่าให้ทายคีซูที่เขามาเลี้ยงอยู่เที่ยงให้เนาะว่ามันมีความคืบหน้าแบบใดแล้วเนาะ นี่แลหละเฮาห้อยไว้อยู่เที่ยงให้มันก็บ่าไา้นี่ไปใส่เนาะยังอยู่คือเกา่าตอนนี้มันกำลังซอกอันนั้นดอกไม้ตามปลานี่แหละเนาะดอกไม้ที่นี่กินหอมหวานหรือว่าส้มเนาะมันมาเพ็ดทางอยู่ในเนาะหรือว่ามันเลี้ยงลูกเนาะปีหนึ่งบางที หเถื่อหรือว่าสองเถื่อเขาได้เอานั้นนามวานไปกินเนาะคอยกับโบนัใจปันใดเนาะเพราะว่านี่แหละเขามาล่องเลี้ยงปีทอิตเลยผ่านมาก,กับโเคยเลี้ยงเป็นบอกตัวแม่บางโตมันก็ได้เอาสิ่งจากปลาเอาเข้าไปในหูเนาะมีตัวสีขาวสีเหลืองมันเอาเข้าไป มันเอาจากอันนั้นดอกไม้ตามป้านี่แหละเขาในเขียวดีทุกมือทุกมือเลยตอนนี้นี่น้ำนี่พอไปปิดแล้วเนาะไม่แต่ให้น้องซ้ายไปเปิดอีกน้ำเนาะเพราะว่าเราจะเหตุอาหารกันกินต้องได้เปิดน้ำอีกมาใส่ น้องสายไปเปิดน้ำเลยน้องสายให้น้องแยกลูกผักกาดก่อนขาสิต้มผักกาดกินนี่แหละอาหารเที่ยงเมื่อนี้ เบื้องต้นได้ที่ค่อนข้างที่นี่ลกเอาเลยต้นได้ห้างนี่จงไว้แล้วก็เฮาซีเฮ็ดกินเฮาจะมาแกะอันนันของฟากจากสหรัฐอเมริกานั่นก็คือนี่สิ่งที่เฮารอคอยมานานแล้ววันนี้แหละเฮาจะมาแกะให้เบื้างความจริงเฮากะฮับ อันคลองฟ้าก็นี่ก็โดนแล้วเนาะแต่ว่ามือนี้แหละเขามาแกะให้ทุกคนได้เบิ่งน้ำกันเนาะคลองฟ้าจากอัน U P S เนาะ,น,ะนี่เของส่งมากับหอด้านเฮาแล้วโอเคเม่นตนตงเขาจะแกะเลยแล้วก็มารุ้นน้ำกันว่ามันแม่นี่ยังแท้ยู่น,นัยเขาหยัด นีโลยูทูปโลยูทูปพี่น้องเอ้ยคือว่าเขาก็ได้ฮับคนสำเร็จการเฮ็ดยูทูปก็คือนี่แหละรางวัลจากยูทูป่นมอนบให้เพราะว่าเขาจะเฮ็ดีหยางก็าตามถ้าว่าเขามีความอดทนพนยนายาน มันกะได้หับคนสำเร็จอยู่ดีนะถึงว่ามันจะซาก็ตามเนาะมันกะมีความพัายญามมันกะได้หับคนสำเร็จคือกันนั่นแหลนะเนาะนีะนะ่โอ้โห,โห,โหนี่พี่น้องเอ้ย โลยูทูปอาจจะเอางอุงยางอันนี้ออกก่อนนี่จากซุนยูทูปเพิ่นส่งมาเนาะในซองยับเอเวนเนาะนี่แหละควมพญายามของค้อยกับน้องสายหรือว่ารวมทั้งหมดในครอบครัวเนาะเอาเฮดชิบขึ้นมาเนาะก็คือน,นี่แหละรางวัลเล็กน้อยเนาะ แต่ความจริงหันรางวัลนั่นนี่นี่แมนรางวัลของทุกคนเนาะเอฟซี FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจมาเบิ่งคลิปมาคอมเมนต์เนาะทุกคอมเมนต์ทุกให้กำลังใจเนาะก็คือน,นี่แหละเนาะเป็นของทุกคนนั่นแหละเนาะบ่แมนเขาคอยผู้ดเดียวเนาะจนเฮาได้ประสบผลสำเร็จเนาะสำหรับอันรางวัลนั่นนี่กับบุมียังเนาะไม่แต่ สัญลักษณ์จาก youtube นี่แหละโลโก้เนาะแล้วมีซื้อพร้อซื้อยับ่เวนนอร์เนเนาะมีผู้ติดต,ตามหนึ่งแสนศัพ์นรเนาะเขาก็เลยมอบให้เป็นโลเงินเนะาะพว่าเขากัอยู่บ้านนอกบ้านหน้าเนาะบุคควมาเขาสีใดแบบนี้นแต่ว่าเขากา็ได้จับ โลยูทูปขึ้นมากก็คือว่าโซดีขีองเฮาเนาะความพยายามของเฮานี่แหละเนาะอันนี้แมนใบเนะบาะใบจาก youtube เขาเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่เขาอ่านได้ยูบางคำแต่ว่าแปลบเป็นเนะอังกฤษนี่เฮาก็เรียนตั้งแต่โมหนึ่งฮอดโมเจแต่ว่าเขียนบ่คอยเก่งปันใดน้อังกฤษก็เลยแปลบอออกเบิดเนาะ เอาอ่านนี่ได้อยู่อ่านคีดตัวนี่แหละเนาะนี่มันจะแม่นคำอวยพรนี่แหละเนาะจากยูทูบเขาส่งมานี่โลอันนี้แม่นโลเงินโลทองโลเพชรนี่ ภูมิใจสุดๆเลยนะมันเป็นแวนเลยนะเขาแยงแวนก็ได้เห็นบอกแจ้งดีคือกันเลยไปก่อนแล้วก็อยากขอบกขอบใจ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตั้งแต่คอยเริ่มเฮ็ดสองยูทู e ขึ้นมาจนฮอตปัจจุบัน,นะถือว่าเขาได้หนึ่งแสนสับสไครต์แล้วนะขอขอบใจนะ พีพีเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังใจมาตลอดเนาะรางวัลนั่นนี่กับรางวัลของพีพีเพื่อนๆเบิร์ตทุกคนนะี่แหละเนาะถ้าว่าบูมี่พีพีเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังใจกับบูมี่รางวัลนั่นนี่ึ้นมาเนาะค่ายกับบูมี่กำลังใจเฮดชิปนี่แหละถ้าว่าบูมี่เอฟซีเขามาให้กำลังใจเนาะ และการพิเศษอย่าขบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีนะที่ช่วยเลือดครอบครัวของผู้เเนาตั้งแต่ข้าเจ้าใดเบิ้งไดหฮู้จักสองยูทู e ของค่อยขึ้นมาเนาะเขาก็มีความดูตนสงสารเนาะใดช่วยเลือดว่าจะเป็นทางเงินและก็เครื่องของต่างๆที่ได้ส่งมากเนาะ,ะขอขอบคุณเนาะที่ ช่วยเลือกให้ครอบครัวของพวกเฮาเนาะจนเฮากับมี่กำลังใจได้เฮ็ดคลิปขึ้นมาเนาะและอยากขออวยใจให้พ่อนให้ทางผู้ใหญ่ใจดีและก็บเอฟซีเบิร์ดทุกคนเนาะที่คอยให้กำลังใจคอยซัพพอร์ตมาตลอดเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะให้อายุมันควรยืนเนะาะถวารผ้ายที่ได้ช่วย เคียงคองรือว่าเงินท่องเข้ามาในบ้านเฮาในครอบครัวเฮากะหายได้ขึ้น้อยเท่าพันเท่าอีกนะเนาะหายเจริญกลัวเก่าอีกเนาะขอขอบใจนะหรือว่าขอขอบคุณมากๆเนาะแล้วก็ต่อไปไม่แต่เฮาจะพาน้องแยกเฮ็ดอาหารการกินนะสู่พ่อแม่ได้กินเนาะเพราะว่าพ่อแม่กันยังเสียญาห้ยอยู่เนาะขนมสามทงแล้วก็น้ำวานหนึ่งตุก๊ก อาจะกินตอนเที่ยงมะนี่อ๋อขนมกับน้อวานเนี่ยเซียงคอยกับน้องสายลงเมืองเนาะได้ซื้อกับมือนี้แหละเราจะได้กินน้ำกันสำหรับของกินเฮามื่อนี่ก็คือปลาในกระป๋องนี่แหละเนาะเราจะต้มกับผักกาดคือเกาเน้ำปลาเนี่ก็มี่จปพวกมักไมเนากมากังไหม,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 มปลา เอาได้เก็บมือเศ้าเพราะว,ว่ามือคืนนี่ลมพัดแหง้งมาใหม่ก็เลยลน่นเก็บเอามกากินปลากระปองเขาแกะเรียบร้อยน้ำพดแล้วแต่เขาจะเอาปลาใส่เลย จีมาเพ็ดเพื่อมันหอมอใส่ใส่แกงพักของกินเฮากับสุกเรียบร้อยไม่แต่เขาจะตั้งพาเขาวเลยแล้วก็เอินพ่อแม่มากินเขา ถือว่าอาหารเที่ยงเขาเ้ากับสำเร็จเรียบร้อยแต่เขาจะลงมือกินข้าวเอาลงมือเลยส่วนขาน้าวนมกับน้ำว่านนี่จะน้อยนะเขาสีกินตำลังหลังจากเขากินข้าวแล้วถึงค่อยกินเอามามาาทุกคนมากินขาน้าวนำกัน บัสมิลละสลองโลจูทูบขนมสามทงแล้วก็น้ำหวานทุกนึงสลองแบบบ้านๆ้นความจริงถ้าว่าเราได้สัตว์ใหญ่เืาก็ขึ้นสัตว์ใหไงนะแต่ว่าสัตว์ใหญ่กับบ่มี เป็นพวกมูมากะไก,ก่กะตายภาคเบิดแหละคือมูในครัวเฮานี่บ่มีพอโตอเลยไก่ันมีอยู่ไก่แต่ว่ากําลังเลี้ยงลูกอ่อนเนา ปกระป๋องที่เขายายให้เก็เบิดมอนี่แหละกระป๋องสุดท้ายเลยเนาะเอามาให้กินอยู่เที่ยงให้มื้อต่อไปก็สีผ้าน้องไซออกไปหากินอีกตามห้วยหา,หาปูหาปลานี่แหละ vậy thì mình ơi Hãy subscribe ยูดีมีแห้งไมีแห้งเขาให้มีคลิปที่เห็ดขังต่อไปให้ยอดวิวสูงๆหิง้งขนม เยน็นกินเองขนมหมีสองชน,น,น,นิดอันนี้ชนิดหนึ่งชนิดหนึ่ง

นี่ก็ของวานนี่ก็ของวานนะกินของวานเบิดกิหน,หนกินกินกินใหน้เบิดก,กินจอกนึงก็รู้สึกว่าอิ่มแล้ว จะได้พวกน้องไายเขาออกไปเฮ็ดเวียกเพราะว่า,าน้องไส้ย,ยังครบหน้าครบตานี่ได้กินน้ำกันอย่างมีความสุขนะ <c oughs> ตอนนี้ก็ไม่แต่พวกเฮาเลยแหละยังอยู่บ้านอยู่เพื่อน <c oughs> เอาเออห้เอาลงลุ่มมันเปื้อน เอาตกเอานี่นี่เนี่นี่เพราะว่าดืดกับเขาปาน้ำเฮาตลอดคิดว่ามันบบกินขานมสุดท้ายมันกินคือกันเ,เพราะว่าพาันมาก็บโบเคยเลี้ยงขานมให้ดืดกิน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเถียดูดได้กินขนมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สีจบลงอยู่นี่เลยนะต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบ่งมาสมใ้ต้ตนจนจบถามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถา้าถือใจอย่าลืมฝากดาก,าฝากดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพราวได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเอาหนะ้าขอบอใจบายๆกันคลิปต่อไป